คือคนที่ฟังปฏิจจสมุปบาทได้เข้าใจมากกว่าคนอื่นเนี่ยเขาต้องจำลำดับอาการทุกอย่างได้ แล้วก็พยายามจำคำแปลให้ได้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันแปลว่าอะไร พอเวลามันรู้หมดแล้วปุ๊บอะเวลาไปเราใคร่ครวญตามทุกอย่างอีกหน่อยนะเข้าใจหมดเพราะนั้นใครแค่เข้าใจปฏิจจสมุปบาทเรื่องเดียว สามารถอธิบายพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยได้หมดทุกเรื่องเลย คือรู้ชัดเรื่องอริยสัจสี่เรื่องเดียว รู้เรื่องในภูมิธรรมของการบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าได้หมดเลย เพราะมันไม่พ้นจากตรงนี้ไงเวลาดับมันดับอย่างนี้เวลาเกิดมันเกิดอย่างนี้ แล้ววิธีทำให้ไอ้พวกเนี้ยไม่เหลือเลยทำยังไงคือทำให้ปฏิจจสมุปบาทแตกกระจายไปหมดไม่เหลือเลย หายอืมหายไปเลยเนี่ยทำยังไงก็คือมรรคแปดเพราะนั้นใครรู้แจ้งในอริยสัจจึงรู้แจ้งในธรรมของพระองค์ทั้งหมด เป็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานจะสามารถตอบคำถามทุกคำถามที่เกี่ยวกับ ธรรมเพื่อไปสู่ผลนิพพานได้หมด เอาเฉพาะเรื่องที่เป็นนิพพานนิดเรื่องเดียวนะไม่เกี่ยวกับสัจจะเรื่องอื่นนะ สัจจะเรื่องอื่นมันมีต่างหากออกไปอีกมันแตกแขนงออกไป แต่ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะเอื้อเฟื้อและสอดรับกันกับปฏิจจสมุปบาทเสมอ เพราะทุกอย่างในโลกนี้ในสังขตธรรมหรือในอสังเอาเฉพาะสังขตธรรมสังขตธรรมอย่างเดียวเนี่ย มันเป็นหลักของปฏิจจสมุปบาททุกอย่างทุกอาการทุกลำดับในการเกิดขึ้นในการตั้งอยู่และในการดับไป ไม่มีอะไรในโลกนี้ในโลกธาตุนี้รถคันเดียว รถคันเดียวก็เป็นปฏิจจสมุปบาท ชีวิตเราทั้งชีวิตก็เป็นปฏิจจสมุปบาท เราอยากได้อะไรเรื่องหนึ่ง จะได้หรือไม่ได้ก็ตามมันมีปฏิจจสมุปบาทสิบเอ็ดอาการตั้งแต่ต้นยันจบเลย ดังนั้นคนที่สามารถจำลำดับของปฏิจจสมุปบาทได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ พอเวลาไปนั่งดูย้อนตัวเองหรือดูลำดับอาการของความทุกข์ของตัวเองหรือความสุขของตัวเองหรือความไม่สุขไม่ทุกข์ของตัวเอง จะเห็นลำดับปฏิจจสมุปบาทตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแบบเป๊ะไม่มีผิดเลยแม้แต่ประเด็นเดียว คนเกิดความทุกข์ถ้าจำปฏิจจสมุปบาทจำปฏิจจสมุปบาทได้พิจารณาตามปฏิจจสมุปบาทจะเห็นเลยว่าอาการของความทุกข์ตัวเองเกิดขึ้นจนดับไปเนี่ยเป็นลำดับของปฏิจจสมุปบาทแบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหักออกเลยแล้วไม่มีเกินกว่านี้ด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้แบบเป๊ะๆมันคือความสำคัญของปฏิจจสมุปบาทที่ทุกคนควรจะศึกษาและควรจะท่องจำให้ได้และควรจะต้องเข้าใจให้ได้ นั่นแหละคือความหมายของคำว่าคล่องปาก ท่องจนกว่าจะคล่องปาก ขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็น อ่า ความเห็นในปฏิจจสมุปบาท ลำดับอาการได้ใครควรตามได้เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอะไรเป็นตามมาเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอะไรตามมา เวลาดับไปดับไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ให้ไปดู แล้วไปใคร่ครวญตามดังนั้นปฏิจจสมุปบาทจึงเป็นธรรมอันเอื้อเฟื้อต่อการเดินมรรคแปด มันคือเรื่อง